สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาแกะกล่องพัสดุนะคะจาก shein เราไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้นะคะเราสั่งอะไรมาบ้างไปกันเลย วันนี้นะคะพัสดุก็ได้มาถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคนเราสั่งมาจากเมืองจีนนั่นเองนะคะซึ่งก็มีหลายอย่างมากเลยค่ะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็น เครื่องสำอางนะคะหรือว่าจะเป็นเสื้อผ้านะคะเรามาดูกันว่าของที่ได้มีอะไรบ้างนะคะทุกคน อย่างแรกนะคะเป็นแปรงลงรองพื้นค่ะทุกคน ทั้งหมดมี13ชิ้นนะคะเพื่อนๆในรายการที่เราสั่งซื้ออันนี้นะ เดี๋ยวก่อนนะ ระวังไว้ตรงไหนดี อุ้ย <laughs> เกือบไปแล้ว ชิ้นแรกเป็นแปรงแต่งหน้านะคะทุกคนได้แล้วนะคะแล้วก็ต่อไปเป็นสติกเกอร์ที่ติดตรงหลอดไฟนั่นเองเอ้ยสวิตช์ไฟ นี่รูปน้องแมวเหมียวทุกคนมันน่ารักมากในแอปนะทุกคนเขาจะเป็นรูปแบบนี้ เห็นไหมเป็นรูปน้องแมวแล้วก็แบบ เรืองแสง เรืองแสงในที่มืดนะคะทุกคนมันน่ารักดีเรากดมาราคา17 บาท นี่หน้าตาแบบนี้ทุกคน ชิ้นที่2ของเรานะคะต่อไปชิ้นที่3จะเป็น อันนี้เขาบอกว่าเป็น เขาบอกว่าเป็นแปรงที่แถมมาฟรี โดยเฉพาะคนที่มีคำสั่งซื้อถึงที่เขากำหนดนั่นเองนะทุกคน เรากำลังดูอยู่ว่ามันอยู่ไหน อยู่ไหนไม่รู้ทุกคน แล้วเราก็ข้ามไปช่างมันละกัน ข้ามไปก่อนนะอันฟรี ต่อไป36ชิ้นเทปติดเสื้อผ้าทุกคนเทปติดเสื้อผ้าเราหาก่อนนะ น่าจะอันนี้ทุกคน อันนี้ก็คือเทปติดเสื้อผ้าทุกคน เทปติดเสื้อผ้าแบบ กันโป๊อะไรอย่างนี้นะ ต่อไปเป็น ฟองน้ำที่แบบว่าดักขนอะไรใน ถังซักผ้านะคะทุกคนก็คือฟองน้ำสีดำรูปหมีอะทุกคนแต่มันจะ ดักขนได้จริงไหมเดี๋ยวเราจะมา reiew ให้ฟังกันทีหลังนะ ต่อไปเป็น แผ่น สำหรับใส่ในชักโครกนะทุกคนแผ่นดับกลิ่น หรือว่า ถูพื้นก็ได้เป็นแผ่นอารมณ์เหมือนแผ่นน้ำหอมทุกคน มันมีกลิ่นจริงแต่ว่าเราไม่สบายม่วงๆอย่างนี้ทุกคนที่เราเห็นในคลิป reiew ของใช้ของคนจีนที่เขาทำ กิจวัตรประจำวันอะไรพวก ต่อไปเป็นชุดของเราเอง สั่งมาไซส์ XL นะคะใหญ่สุดทุกคนคิดว่าจะใส่ได้ปะ <laughs> มันสวยนะทุกคนแต่ว่า เราอาจจะใส่ไม่ได้ทุกคน ถ้าใส่ก็คือแบบ ดุมๆขั้นสุดทุกคนดูโอ้โหล้นทะลัก ถ้าใส่เสื้อไม่ได้ขอใส่กางเกงได้ไหม กางเกงน่าจะใส่ได้ทุกคน ประมาณนี้เป็นชุดเซตแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรชุดเซตแบบ สไตล์แบบชุดออกกำลังกายอะอารมณ์ประมาณนั้น ก็สีมันเจ็บดี <laughs> มันสดเอ้ยมันชมพูแบบแซ่บดีนะทุกคน ต่อไปทุกคน รายการต่อไปจะเป็น Liquid Contour Liquid Contour Color Blush ไม่ใช่นี่ Liquid Contour อันนี้ทุกคนอันนี้คือสี Golden Sun นะคะเป็น contour ที่เราเห็นคนเขา reiew เยอะมากนะคะนี่ไม่ว่าจะเป็นบล็อกเกอร์ต่างชาติหรือว่าจะเป็น คนไทยเองนะคะก็เห็นมีคนหยิบมา reiew เยอะเหมือนกันแล้วต่อไปก็เป็น blush นะคะทุกคน blush สี Petal Talk นะคะทุกคน อ่ะเป็น blush กับ contour liquid นะคะทุกคนเดี๋ยวไว้เรามา reiew ละเอียดละเอียดทีละตัวกันเลยนะ ต่อไปเป็นตัว primer นะคะเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็น primer ที่ช่วยควบคุมความมันนะคะให้ผิวของเพื่อนๆเนี่ย ไม่มันนะคะแล้วก็ไม่เยิ้มระหว่างวันนะคะเขาบอกเป็น Birthday Skin Oil Control Primer Primer Oil Control Birthday Skin แล้วพูดซ้ำกันทำไมไม่เข้าใจเอาไว้เดี๋ยวเราจะมา reiew เจาะลึกเป็นตัวตัวไปแล้วกันเนาะชิ้นต่อไปเป็นลิปนะคะ นี่ไงทุกคน เป็นสี Pink Flamingo นะคะทุกคน lip plumper ตัวนี้นะคะเรามีอยู่แล้วตัวหนึ่งซึ่งเป็น นี่ ตัวที่เรามีอยู่แล้วเป็นสี Sepia Kiss นะคะทุกคนซึ่งเป็นสีน้ำตาลแล้วก็เป็น plumper ที่แบบสวยมากตะโกนมากฉ่ำมากทุกคนถ่ายรูปขึ้นสุดๆ <laughs> นี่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 นะคะทุกคน มันสีมันดูท่าจะน่ารักเอาไว้เดี๋ยวเราจะมา create look น่ารักน่ารักใสๆสไตล์แบบ บริสุทธิ์เรียบร้อยน่ารักเราติดคำว่าบริสุทธิ์มาจากในแอปไอเนี่ยมันดูน่ารักเหมือนเด็กอะไรอย่างเงี้ยมั้งแล้วชิ้นต่อไปนะคะเพื่อนๆก็จะเป็น primer นะคะตัวนี้เขาเป็น primer ตัวดังของ shein เลยก็ว่าได้นะคะเขาเป็น primer ชื่อว่า Good Grip นะคะทุกคนเขาเป็น primer ที่เรียกได้เลยนะคะว่าช่วยให้เครื่องสำอางเนี่ยติดทนนะคะแล้วก็ อยู่ยาวนานตลอดทั้งวันแล้วเขาก็ไป dupe กับไอตัว primer ของยี่ห้อหนึ่งนะคะไม่แน่ใจว่าเป็นของ ELF หรือเปล่านะเพื่อนๆหรือยี่ห้ออะไรสักอย่าง เดี๋ยวเราจะไปหาข้อมูลมาให้แล้วก็จะมารีวิวเจาะลึกของตัว primer Good Grip เราอะไปเห็นมีคนรีวิวไว้นะคะซึ่งมันน่าสนใจมากๆเพื่อนๆเพราะว่าเราดูในแอปนะ primer ตัวนี้นะคะกล่องเขียวนะคะทุกคน นี่นะ เขาบอกว่ามันอะ ช่วยให้เครื่องสำอางติดทนได้แน่นอนขนาดว่าลง primer ไปแล้วใช่ไหมเพื่อนๆแล้วก็เอา ไอ้อะไรมาแปะแบบพวก แหนบพวก ถุงพวกอะไรกิฟอะไรอย่างเงี้ยมาแปะหน้ามันยังติดเลยทุกคนคือมันดึงดูดเครื่องสำอางให้ติดทนตลอดทั้งวันได้แน่นอนอารมณ์ประมาณนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ฟังกันนะคะให้เพื่อนๆดูหน้าตาสักหน่อยละกัน นี่ เขาทำแพคเกจจิ้งออกมาดีเลยทุกคน นี่ เป็นขวดสุญญากาศนะคะนี่มันจะดันจากข้างตูดมันเนี่ยขึ้นไปข้างบนนะคะแล้วก็ คู่กับกล่องหน้าตาประมาณนี้นะทุกคน เอาใหม่แล้วกัน นี่ หน้าตาก็ประมาณนี้เลยค่ะ ชื่อว่า Shein Good Grip Hydrating Primer Base Hydratant นะคะ 45 ml ราคาไม่ถึง200ทุกคนมันจึ้งมากแล้วเดี๋ยวรอติดตามนะคะเราจะมาทำรีวิวให้ดูอีกที ตัวต่อไปมันเป็น คอนซีลเลอร์เขาบอกว่าคอนซีลเลอร์ตัวนี้เรากดมานะคะทุกคนเพราะว่าเขาอะ ลงไอตัว รายละเอียดไว้นะคะว่าเป็น คอนซีลเลอร์เนี่ย like magic นะคะก็คือเหมือนกับเวทมนต์ที่แบบ เสกนะคะให้มาปกปิดจุดบกพร่องบนใบหน้าของเราได้ยาวนานถึง 12 ชั่วโมงนั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้ก็คือ sheglam นะคะ อ่ะเมื่อกี้ก็คือ sheglam มันสิไม่ใช่ shein เราอ่านชื่อผิดทุกคน primer เมื่อกี้ก็เป็น primer sheglam นะคะทุกคน Good Grip นั่นเองนะคะขออภัยในความ ไม่ได้ดูของเรานะคะ อ่ะกลับมาที่คอนซีลเลอร์ต่อตัวนี้คือ sheglam Light Magic 12 Hour Full Coverage Concealer คืออารมณ์ประมาณว่าเคลมว่าฉันอะ ปกปิดได้เหมือนเวทมนต์เสกไว้เลยอะไรประมาณนี้แถมติดทน 12 ชั่วโมงตัวนี้ก็น่าสนใจ packaging เขาก็จะประมาณนี้ นี่ คือสีมันขาวมากทุกคน <laughs> น่าจะได้เป็นไฮไลท์แทน แต่ว่าเราก็มีลุคสาวเกาหลีของเรานะคะอาจจะใช้ได้ ชิ้นสุดท้ายเราว่าแปรงน่าจะอยู่ในนี้แหละทุกคนคือมันเป็นแปรงแถมที่ทำออกมาดีมากทุกคน เขาน่าจะขายแหละปกติแต่ว่าเดี๋ยวเราขอดูนะ เขาเขียนว่า gift น่าจะเป็นสำหรับแถมเลยทุกคนเข้ามาในกล่องดีมากมันเป็นแปรงปัดแป้ง ที่ให้เราเลือกไม่รู้ว่า คำสั่งซื้อมันต้องถึงกี่บาทเราไม่แน่ใจอะแต่มันเกิน 1,000 บาทอะของเราอะนี่นะคะทุกคน shein อันนี้ก็จะเป็นของแถมที่เราเลือกมานะคะเราเลือกเป็นแปรงปัดแป้งนะคะทุกคน โอ้ my god ทุกคนมันก็คือแปรงแถมอะนะก็ใช้ได้แหละ ก็โอเคแหละขนนุ่มแหละแต่ว่า บาดผิวไหมหรอก็นิดหน่อยแต่ว่าก็ใช้ ก็ถือว่าใช้ได้ไม่ได้น่าเกลียดเอาละค่ะทุกคนคลิปแกะกล่องพัสดุจาก shein นะคะก็จะประมาณนี้เลยค่ะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะคะอยากให้เรา reiew หรือแกะกล่อง ของอะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางหรือว่าเสื้อผ้าอะไรนะคะที่น่าสนใจเนี่ยเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลยนะคะไว้เราจะคัดเลือกเอามาทำคลิปต่อไปนะคะแล้วอย่าลืมกดหัวใจกด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปของเรานะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย